ว่ากันที่เรื่องของสูตรการคิดคำนวณสสในระบบบัญชีรายชื่อเมื่อสักครู่นั้นคุณชัยเกษมระบุชัดนะครับว่าพรรคเพื่อไทยอ่านทั้งรัฐธรรมนูญอ่านทั้งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสไปแล้วและก็มองว่ามันไม่มีเหตุผลเป็นอย่างอื่นที่ต้องไปคิดให้มันสลับซับซ้อนนะครับทีนี้คนก็ถามมาเหมือนกันว่าคือถ้ามันขัดแล้วสมมุติกกต.ก็ยังยืนยันว่าจะคิดอีกสูตรหนึ่งนะครับแล้วท้ายสุดเนี่ยนะครับมันได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นการคิดที่ไม่ถูกต้องสมมุติว่านะครับมันจะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะครับถึงขนาดเป็นโมฆะไหมครับ
การที่จะเป็นโมฆะหรือไม่นั้นต้องคำสั่งศาล
อืม
นะครับถ้ามีคนยกประเด็นขึ้นไปว่ามีเหตุอะไรพิเศษขึ้นมานะครับ
อืม
แต่ว่าก่อนจะไปถึงนั่นเนี่ยนะฮะก็ขอเรียนว่ากรรมการเลือกตั้งก็ต้องมาพิจารณาก่อนนะครับ
ครับ
ว่าการที่มีกฎหมายแล้วไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนั้นผลมันจะเป็นอย่างไร
มาตรา157ถูกไหมว่ากันง่ายๆครับ
ก็มีโอกาส นะฮะก็มีโอกาส
พูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งเป็นโมฆะเนี่ย วันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยมองประเด็นนี้ยังไงว่าโอ้โหมันสับสนเหลือเกินมันควร set zero ใหม่ไหมหรือว่ามันควรจะเดินหน้าต่อกันไปแบบนี้
คือต้องเรียนว่าอย่างนี้นะครับในกฎกติกาของรัฐธรรมนูญนะฮะกฎกติกาของการเลือกตั้งในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเดินไปทางไหนมันก็มีอุปสรรคทั้งสิ้นนะครับคุณไป set zero ใหม่บอกเป็นโมฆะแล้วไป set zero ใหม่ก็ไม่ใช่ว่าทำใหม่แล้วมันจะดีขึ้นได้เพราะกติกามันไม่ได้เปลี่ยน
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเราเดินไปตามกติกานี้เราเดินมาไกลพอสมควรแล้วเหลืออีกนิดนึงเราก็จะรู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม อ่า ครับ
แล้วผมคิดว่านักการเมืองเนี่ยนะเขาปรับตัวได้ นะครับพอถึงเวลาแล้วมันก็คงจะมีอะไรออกมาสักนิดนึงแหละครับที่มันสามารถจะเดินออกไปได้
อืม
แต่มันจะเดินแบบขโยกขยเยกคลุกคลักหน่อยหรืออะไรมันก็ได้หรือถ้าไม่ได้จริงๆในที่สุดเนี่ยนะมันจะต้องยุบสภาไปเลือกตั้งใหม่ก็ให้ว่าไปตามนั้น
อืม
นะฮะแต่ว่าถ้าไม่มีอะไรที่ขนาดว่าทุจริตร้ายแรงนะครับจนกระทั่งในที่สุดศาลรัฐธรรมนูญเขาบอกว่าให้เป็นโมฆะ มันก็คงเดินไปแบบ ลูกถูลูกถูกังไปเรื่อยแหละครับ
เอาตัวนี้ให้ชัดเจนก่อนสมมติใช้สูตรคำนวณบัญชีรายชื่อแบบพรรคเพื่อไทยว่าเนี่ย
ครับ
วันนี้เราก็มองตัวเลขของฝั่งพรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมแล้ว ว่าคงจะอยู่ที่ประมาณ250 ต้นๆ
อัพนิดๆ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
นิดๆแต่ถ้าไปใช้สูตรของกกต.เนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ไม่ถึง 250 อาจจะหล่นลงมาอยู่ที่
ถูกต้องครับ ครับ
240 กว่าๆ
ครับครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
การผ่านกับไม่ผ่าน250ตรงนี้แต่มันก็เป็นเสียงปริ่มเหลือเกินเนี่ยนะครับ ไม่ว่าออกทางไหนเนี่ยหลายคนก็ยังมองว่าพรรคเพื่อไทยก็ตั้งรัฐบาลหรือว่าตั้งนายกไม่ได้อยู่ดี
คือตอนนี้อย่าเพิ่งไปคิดอะไรไกลขนาดนั้นนะให้ผลมันออกมาแล้วผมคิดว่าอย่างที่ผมบอกว่าพรรคการเมืองบ้านเราเนี่ยมันปรับตัวง่าย นะครับ ตอนนี้ก็มีคนพูดกันว่างูมันชักจะเริ่มฟักไข่เป็นตัวนะฮะงูเห่ามันอาจจะออกมา เยอะแยะไปหมดก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้การเมืองมันเปลี่ยนไปได้เราไม่อยากให้มันเกิดแต่บางครั้งมันก็เกิด
งูอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะมีก็ได้ถูกไหมกำลังพูด
ฝั่งเราก็มีก็ได้ฝั่งเขาก็มีได้นะฮะบ้านเราเนี่ยมันคาดเดาอะไรยาก แต่ว่าอันหนึ่งที่แน่ๆก็คือโดยกติกาปัจจุบันนี้นะฮะไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลก็จะเป็นรัฐบาลที่ไม่มีความมั่นคง แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยครอกแครกครอกแครกไป
ต่อให้เพื่อไทยเป็นก็ตาม
ต่อให้เพื่อไทยเป็นก็ตาม ต่อให้พลังประชารัฐเป็นก็ตาม นะเพราะกติกามันไม่เอื้อนะครับ นะแต่ว่าอย่างที่ผมว่าแหละทุกอย่างเนี่ยมันก็ปรับตัวไปอย่างเวลานี้พูดกันบอกว่า เพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็แย่นะฮะอาจจะไม่ได้เป็นนายกเพราะว่า250เนี่ยนะฮะ
สว
สวนะฮะคสช.เป็นคนแต่งตั้ง
ครับ
แต่ใครจะไปนึกล่ะครับว่าพอถึงเวลาแล้ว250สวเนี่ยมันอาจจะมีไม่รู้กี่คนก็ได้บอกเฮ้ยไปไม่ได้แล้วประเทศชาติไปอย่างนี้ไม่ได้ นะฮะคสช.ตั้งก็ดี
ยกให้เขา
ตั้งผมก็ดีแต่ถึงเวลาผมไม่จำเป็นต้องยกให้ตามคสช.สั่งนี่จะมาทำอะไรผมอ่ะมันก็เป็นไปได้คือทุกอย่างมันเป็นไปได้ทั้งสิ้นเพราะนั้นก็ปล่อยให้มันค่อยๆเลื่อนไหลเข้ามาไปเองนะครับแล้วสถานการณ์มันก็จะปรับตัวของมันเอง
อืม ครับ
มันอาจจะไปได้ดีก็ได้นะครับใครจะไปทราบตอนนี้เรากลัวกันเอง
คือผมอธิบายแบบนี้คือการที่คุณชัยเกษมพูดแบบนี้เนี่ยบอกว่าอย่าเพิ่งไปมองข้ามช็อตเรื่องนายกเรื่องสวอะไรเอานั้นไว้ก่อน
ถูกต้อง ครับ
วันนี้เอาสูตรคิดคำนวณ
เอาให้มันออกมาซะก่อนครับเพราะว่ามวยชกจะจบแล้วท่านกติกายังไม่ออกเลย
เอาให้มันออกมาซะก่อน
<laughs> มีที่ไหนล่ะครับ
มวยชกจบไปแล้วหรือเปล่า
ฮะ
เลือกตั้งไปแล้วเนี่ย
ก็จบไประดับหนึ่งฮะผลมันรู้ไม่ได้ <laughs> เพราะว่ากติกายังไม่ออก
ครับครับก็คือคุณชัยเกษมมองว่าวันนี้ถ้าใช้สูตรของพรรคเพื่อไทยที่บอกว่าเป็นสูตรตามรัฐธรรมนูญเนี่ย
<laughs> มันแปลกไหมล่ะครับ ครับ
ก็จะทำให้พรรคเพื่อไทยได้250นิดๆถูกไหมครับแล้วหลังจากนั้นอาจจะเห็นบางพรรค
ครับ
สนใจที่จะมาร่วมกับเพื่อไทยถูกไหมครับ
ก็เป็นไปได้
ถูกไหมฮะ
ก็เป็นไปได้ครับ
บางพรรคที่ว่านี้หมายถึงภูมิใจไทยหรือแม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ทุกอย่างเป็นไปได้แม้ว่ามันจะดูแล้วเป็นไปค่อนข้างยากในบางเรื่องถูกไหมแต่ว่า
เป็นไปได้ยากแต่มันก็ยังมีความเป็นไปได้
ก็ทุกอย่างที่ยังไม่เกิดขึ้นเราก็ต้อง มีความหวังโฮปมี <laughs> คือมันยังไม่มีเราก็ได้แต่เก่งกันไปแล้วครับว่ามันไม่ได้อย่างงู้นเพราะอย่างนี้อย่างนั้นนะแต่ถึงเวลาเราไม่ทราบกันผมไม่อยากจะไปคาดการณ์อะไร
ครับ
ก็เหมือนกับสวเนี่ย นะถ้าเราตั้งกติกาก็บอกเขาตั้งมาเองเขาก็ต้องบังคับกันได้ก็ต้องสั่งกันได้แต่ถึงเวลาทำได้งั้นจริงหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้
ก็มองทั้งเขามองทั้งเราถูกไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้องครับครับ
คือถ้าสมมติเฉยๆนะครับสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ภูมิใจไทยขนมาทั้งพรรคเนี่ย
ครับ
มาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ยคะแนนก็300เลยนะ
ครับ ครับ แต่ 300เนี่ยถามว่าเลือกนายกได้ยัง
ถือ ก็ยังไม่ได้
ก็ยังไม่ได้
ต้อง
ถูกไหม 76 ครับ376ครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะกลายเป็นนายกอยู่กลุ่มขั้วหนึ่งนะฮะ
376 อืม <laughs> รัฐบาลอีกกลุ่ม
นะ แล้วผมถึงได้บอกไงบอกว่าโดยกติกาเนี่ยมันเลวร้ายซะจนเราไม่อยากที่นึกถึงเลยนะครับ
พลเอกประยุทธ์เป็นนายกพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล อย่างนี้เหรอครับ
ก็ถ้ามันเกิดอย่างนั้นแล้วจะทำไง
แล้วจะบริหารกันได้เหรอครับประเทศชาติ
มันก็ไปได้สัก3 เดือน2 เดือน เปิดอภิปรายไม่วางใจนายกก็โดน
ตีกันหน้าดูตีกันเองเลยนะ
ถูกไหมฮะ นะฮะก็ไม่ได้สภาล่มโอ้มันสารพัดที่จะเกิดครับเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งไปคาดเดาเลยมันคิดแล้วปวดหัว
ไม่ว่าจะออกสูตรไหน
ครับ
ตามที่คุณชัยเกษมว่าแบบนี้ก็จะมีปัญหาขึ้นทุกขั้นทุกตอน
อาจมีปัญหาขึ้น
ถูกไหมครับ
นะฮะแต่บางอย่างมันอาจจะคลี่คลายไปได้
นี่ใช่ไหมครับที่พรรคเพื่อไทยบอกว่ายังไงก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเพื่อ
เพราะมันจะเป็นอุปสรรคแบบนี้
มันจะเป็นอุปสรรคนะฮะเป็นรัฐธรรมนูญที่บอกแล้วเลวร้ายที่สุด
ถ้ามีการพูดถึงเรื่องของแก้รัฐธรรมนูญ บางคนก็ไปพูดถึงว่านั้นก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ด้วยหลังแก้รัฐธรรมนูญ เป็นไปได้ไหมครับ
ก็ตอนนั้นคงต้องไปกำหนดกันนะฮะเพราะว่ารัฐธรรมนูญออกใหม่ก็อาจจะเขียนรัฐธรรมนูญแล้วให้เลือกตั้งใหม่เพื่อให้รัฐบาลมีเสถียรภาพขึ้นก็ได้ ซึ่งผมคิดว่าก็ไม่มีใครขัดข้องนะถ้าทำให้ประเทศมันเดินไปได้
แสดงว่าประเทศไทยมีโอกาสจะเลือกตั้งอีกครั้งในเร็วๆนี้เหมือนกัน
ไม่รู้กี่ครั้ง
ฮะ
ไม่รู้กี่ครั้ง
ไม่รู้กี่ครั้ง
เดาไม่ได้ฮะ
อาจจะมากกว่าอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ก็ได้ท่านก็ใช้เงินราษฎรเงินภาษีเงินท่านเงินผมนี่แหละไปเลือกตั้งให้เข้าไป
<laughs> ไม่น่าเบื่อตายเลยครับพี่น้องประชาชน
คุณจะให้ทำไง <laughs> อาจจะมีคนเบื่อคุณจะไม่บ่นเบื่อมากนะมีคนมาบอกว่าเบื่อมากนั้นผมเอาอีกทีนะ
ฮะเอาอะไรอีกทีครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอะไรที่มันทำให้ หายเบื่อ
นะฮะ
<laughs> ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้แต่ที่ว่า ถ้าทุกคนมีจิตสำนึกที่ว่าทุกอย่างเนี่ยนะฮะให้มองดูประเทศชาติดูประชาชนนะครับดูบ้านเมืองดูความเจริญที่จะเกิดขึ้นนะ ทุกคนต้องปรับตัว ทุกคนต้องปรับตัวที่ผ่านมามัน
แต่ดูแล้วหนทางข้างหน้าเนี่ยนะครับน่าจะมีอุปสรรคทุกขั้นตอนเลยก็ต้อง ไปทีละ step ถูกไหม
ถูกต้อง
เอาก้าวนี้ให้รอดก่อน
ถูกต้อง
นี่คือคุณชัยเกษมมิติสิริแต่อย่าลืมนะครับในเบรกแรกเนี่ยนะครับหลังจากที่มีประเด็นข่าวว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
ถูกต้อง
จะ หันมาเสนอคุณชัยเกษมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเนี่ยหลังจากที่ก่อนหน้านี้เหมือนกับจะเทน้ำหนักไปที่คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยนะครับเมื่อช่วงเบรกแรกคุณชัยเกษมก็พูดชัดนะครับว่าพร้อมถ้าพรรคให้โอกาสและก็มีมติออกมาวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับ
ลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ครับ